ท่านเสริมศักดิ์ จันทร์สว่าง อดีตนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ทุกท่าน ท่านประธานอสมของรพสตหัวเขา ท่านผู้อำนวยการรพสตหัวเขา นะครับพี่น้องอสม ที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันนี้ดีใจมากได้มาเห็นโครงการดีๆของพี่น้องชาวตำบลหัวเขา และผมเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับตำบลอื่นๆ หรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับ จังหวัดอื่นๆในระดับประเทศได้ นะครับปัญหาขยะเป็นปัญหา ระดับโลกครับ ไม่ใช่เป็นปัญหาระดับ ตำบลจริงๆ แต่ถ้าเรามีจิตสำนึก เราคิดรวมกัน ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เราสามารถแก้ปัญหาเรื่องขยะได้ จริงๆปัญหาขยะ ตัวจักรหลักคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่สำหรับที่นี้ก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีนายกนะครับเราไม่มีผู้บริหารท้องถิ่น นะครับทีนี้หลายคน <coughs> หลายคนก็บอกว่า <coughs> แล้วมีปลัด ปลัดเทศบาลมารักษาราชการแทน มันไปเหมือนกันพี่น้องครับ ปลัดเข้ามาเพื่อทำหน้าที่ปลัดเป็นข้าราชการ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนในท้องถิ่น นะครับผ่านการโลความเข้าใจของพี่น้องในท้องถิ่นไม่เหมือนกับคนในท้องถิ่น นี่คือหลักของการกระจายอำนาจครับ หลักการกระจายอำนาจคือไม่มีใครรู้ปัญหาของท้องถิ่น หรือแก้ปัญหาให้กับท้องถิ่นได้ดีไปว่าคนในท้องถิ่นนั้นๆเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ผ่านมา มันอาจจะผิดของผิดการ นะครับไม่เหมือนกับ นายกเทศบาลที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นถูกท้องถิ่นพี่น้องต้องตั้งหลักคิดให้ดีครับ ถ้าพี่น้องเลือกพลาด หมายความว่าสี่ปีครับ สี่ปีในบ้านเมืองเสียหายไปมาก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเป็นด้วย <coughs> ในเมื่อท้องถิ่นมาช่วยเราได้ไม่มาก เราก็ต้อง เอาพลังของพี่น้องประชาชนเนี่ย <coughs> มาช่วยกัน นะครับ นี่วันนี้เราช่วยกันเก็บขยะมาแลกกับใคร ถือผมมาเป็นนโยบายที่ดีครับ ต่อเดียวถ้าขยะมากใครไม่พอเลยครับ ไปเอาไปผมแต่เดี๋ยวมีเท่าไรเดี๋ยวผมซื้อไข่มาบวกให้หมดให้ขยะหมด จากเมืองของพี่น้อง นะครับ แต่ว่าพี่น้องครับ เราออกขยะไปหมดแล้ว ขยะก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆทุกวัน ผมอยากจะค่ายความคิดกับพี่น้องเล่ นะครับ พันนี้ได้ไหมพี่น้องครับ ผมมีสั่งผลิตถุง นะครับให้กับพี่น้องทุกคน อาจจะลังหนึ่งสักห้าหกหน่วย ต่อไปพี่น้องไปลาดนี่ครับพี่น้องห้ามเอาขยะกลับบ้าน ถุงหนึ่งใส่อาหารสดใส่ปลา ใส่เนื้อ ถุงที่สองอาจจะใส่ผัก ถุงที่สามใส่อาหารแห้ง พอไปซื้อของร้านนัดนี่ครับบอกว่าเราไม่เอาขยะเข้าบ้านแล้ว นะครับเราทุกเนี้ยมาถึงรับบ้านเราก็สักตากไว้แล้ว เวลาไปลาดเราเอาทุกเนี้ยไปแล้ว ผมเชื่อว่าถ้าถ้าพี่น้องร่วมพลังกันทั้งแผ่นดินเนี่ยครับไม่เอาขยะเข้าบ้านเลย ขยะก็ไม่สามารถมาหลกอยู่หน้าบ้านพี่น้องได้ นะครับไอ้นี่คือจิตสำนึกพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องลุกขึ้นมา สู้ในแนวเดียวกันปะเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าขยะจะไม่มาหลอกบ้านพี่น้อง แล้ววันนี้พี่น้องครับ ไล่คนบุญกับผมว่าพอพี่น้องบอกว่า ขยะเราทุ่มไปไหนลี่เสียก็ได้ผ่อนจากหน้าบ้านเราไป แต่ผมกลับเรียนกับพี่น้องว่าถ้าพี่น้องรอบเล่คิดปนี้เหมือนกันหมด ขยะของพี่น้องมาอยู่หน้าบ้านพี่น้องจริงมันไหลไปอื่นแต่ขยะจากบ้านหลังอื่นกันไหลมาอยู่หน้าบ้านพี่น้องเหมือนเดิม กระซุบสรุปแล้วขยะหน้าบ้านพี่น้องมีแน่นอนแต่ไม่รู้อาจจะเป็นขยะพี่น้องเองหรือเป็นขยะของคนอื่น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ เราต้องคิดรวมกันหนึ่งเราไม่ทิ้งขยะลงในเล่ สอง รุ่นน่ะลงเหนียวขยะเข้ามาในบ้าน สามแต่เข้ามาแล้วเราต้องเอาออกเสียได้ อย่าอยู่หน้าบ้านพี่น้องเลย ผมเชื่อว่าพี่น้องเราทุกคนทำได้ ผมนี่เป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยครับ ที่เราตั้งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมขึ้นมาแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมในจังหวัด ครั้งแรกที่ผมเป็นผู้แทน ผม ปฏิปักษ์กับโรงงานอุตสาหกรรม ที่ แอบทุ่มน้ำเสียครับ น้ำเสียจากโรงงานไหลลงมาในคลองอุตภเปาบังคลองปูมีมังสุดท้ายไหลมาลงทะเลสาบของพี่น้อง ผมก็นั่งคิดว่าเอ๊ะพี่น้องเราหลบทะเลสาบนี่ ไม่ได้มีส่วนใดเสียกับโรงงาน ไม่ได้ก่อกรรมอะไรกับโรงงานนี้เลยใส่พี่น้องผมต้องมารับกรรมจากน้ำเสียด้วยครับ เพราะผลของน้ำเสียนั้นนะครับทำให้ทะเลเสียทะเลสาบตื่นขึ้น ทำให้สัตว์น้ำหลายชนิดตายสูญพันธุ์ ผมก็คิดว่าถ้าปล่อยไว้ปานนี้ เอกราชทางสิ่งแวดล้อมเนี่ย ต้องสูญเสียแน่นอน วันนี้ทะเลสาบคือสมบัติที่ล้ำค่าของพี่น้องเรา แต่ถ้าเราไม่ป้องกันตั้งแต่วันนี้สักวันหนึ่งทะเลสาบไม่มีความหมายครับ ปลาหรือสัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาที่จะหายไปหมด ถามว่าลูกหลานเราหลุนลังๆจะอยู่บรรปลือ ผมก็ต่อสู้เพื่อตั้งคณะกรรมการจุดนี้ขึ้นมา ผมกับประสานกับโรงงานอุตสาหกรรมโดยมีเงื่อนไขว่า ผมไม่ต้องการปิดโรงงาน แต่กลับตรงกันข้ามผมอยากให้โรงงานนี้อยู่ได้ แต่พี่น้องชาวสงขลาผมต้องอยู่ได้ด้วย โรงงานอุตสาหกรรมไม่ใช่หิ้วเปล่ามาใบส่งใบมาลงทุนในบ้านผมในจังหวัดผม มาได้กำไรคนรอบบ้านทุกปี แล้วพี่น้องผมนี่ไม่ได้ได้อยู่แล้ว อาจจะได้มั่งพี่น้องได้ทำงานแต่มลภาวะสิ่งแวดล้อมก็พี่น้องทุกทำลายหมด ผมถือว่านั่นคือความไม่ยุติธรรม ผมก็ได้ตั้ง รณรงค์ตั้งกรรมการจุดนี้ขึ้นมา กับประชุมกับโรงงานอุตสาหกรรมหมด ผมบอกว่าต่อไป ผมอาจจะต้องปิดโรงงาน ที่ไม่ให้ความร่วมมือ แต่ผมไม่ตั้งใจจะปิด เพราะเหตุผลคือโรงงานอยู่ได้ชาวสงขลาอยู่ได้นั่นคือหลัก ก็ปรากฏว่าปิดไปมั่งบางโรงครับ บางโรงก็ปิดไปครึ่งหนึ่งเพื่อปรับปรุงบ่อบำบัดน้ำเสีย เพราะผมบอกว่าน้ำทุกหยดเทไหลลงคลองแล้วไหลมาลงทะเลสาบต้องผ่านการตรวจสอบ อย่าให้พี่น้องชาวสงขลาผมต้องมาเดือดร้อนกับพวกคุณ มาวันนี้พี่น้องครับ ปรากฏว่าโรงงานอุตสาหกรรมนี่เริ่มปรับตัวเกือบหมดแล้ว แค่บ่อบำบัดน้ำเสียลงทุนไปห้าล้านมั่งสิบล้านมั่งยี่สิบล้านมั่งบางโรงงาน ปรับปรุงให้ความร่วมมือกับพวกเราดีมากๆน้ำไหลลง คลองวันนี้ แทบจะ สะอาดบริสุทธิ์หมดแล้ว ครั้งแรกที่ผมคิดกับผมตกสบประมาทมาเนี่ยพี่น้องครับ เขาวันโซ่โซ่ใจไม่มีทางทำได้หรอก คนทำมาไล่รุนแล้ว หล่อมเลี้ยวทั้งหมด แล้วโรงงานอุตสาหกรรมนี่มีเจ้าพออยู่พี่คนกุ้มคนใจได้พี่ครับชาวบ้านไม่อ่านหลงเรียน เพราะ คนที่มีบารมีชอบกู้ชาวบ้านข้างๆโรงงาน ผมก็บอกว่าพวกเจ้าต่างไล่ที่ไปอยู่ใต้ต้นไม้ไปอยู่ใต้ต้นไทรไป ผมไม่กลัวเพราะผมพี่น้องเลือกผมมาแล้ว ผมมากลัวผู้มีอิทธิพลมานี่ มันก็ไม่ใช่โลกสงครามเหมือนผมไหมครับ ผมก็เลยบอกว่า ผู้มีบารมีต่างไล่ออกไปไอ้นี่เป็นเรื่องของคนจังหวัดสงขลาปกป้องชะตากรรมของพวกเรา รักษาเอกราชต่างสิ่งแวดล้อมของพวกเรา นะครับก็วันนี้เราได้รับชัยชนะแล้ว อย่างเลื่อนนำเสียจากชุมชนครับ เช่นเทศบาลนครหาดใหญ่เทศบาลก่อหง เทศบาลคลองแหเทศบาลกวนลังเนี่ย น้ำชุมชนปะเนี่ยครับต่อไปเราต้องมีบ่อบำบัดขยะรวม เออบ่อบำบัดน้ำเสียรวม นะครับก่อนที่น้ำเสียจะไหลลงมาสู่ลำคลองก็ต้องผ่านการบำบัดนั่นคือวิธีแก้ต่อไป มาในทะเลสาบกับตอนนี้ถ้าพี่น้องติดตาม ผมก็ยังต่อสู้อยู่สองเรื่องหนึ่งจัดระเบียบเครื่องมือประมง พอผมมีเป้าหมายว่าทำปลือสัตว์น้ำในทะเลสาบเนี่ยต้องอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พี่น้องลงไปเล่ไปหาปลาดิ ถ้าพี่น้องได้วันละห้าพันผมคิดว่าทำปลือให้พี่น้องได้วันละหมื่นหรือหมื่นขึ้นให้ได้ เพราะเครื่องมือประมงที่พิษบังทุกบังเนี่ย ผมไม่อยากให้เจ้าหน้าที่รัฐมาปราบปรามอย่างเด็ดขาด แต่ผมอยากให้พี่น้องที่อยู่ในทะเลสาบเนี่ยมาช่วยกันคิด หาทางออกปันปลือ ให้เราอยู่กันได้ นะครับและก็ทำปลือให้สมบัติเนี่ย ตกทอดไปถึงรุ่นโลกรุ่นล้านของพี่น้องในรุ่นต่อไปได้ เรื่องที่สองกับเรื่อง ร่องน้ำ เดี๋ยวพี่น้องโป่งป้างอีตกใจเราว่านายกชายหรือโป่งป้างไม่ใช่ครับ คือผมต้องมาค่ายความคิดอ้าลือกับพี่น้องแล้วว่า ถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับผม แล้วพี่น้องโป่งป้างทุกคน เห็นด้วยกับนโยบายนี้การเราก็มาคิดรวมกันว่าทำปลือ สมมติเราขุดร่องน้ำจากหัวเขาแดงเนี่ย สักร้อยยี่สิบเมตรมันเนี่ยลงไปถึง ปากโลกก่อน ลวงเล็ก แล้วก็ขุดลงไปถ้าเชื่อมกับคลองอุตภเปาก็เชื่อมไปเป็นกลางปลา ผมว่าถ้าทำตรงนี้ได้ครับ ต่อไปนี้เนี่ย เรือท่องเที่ยวสามารถนำนักท่องเที่ยวเที่ยวได้ สองน้ำมันไหลสะดวกกับพอไหลลงจากคลองไหนก็เข้ามากิ่งกลางปลานั้นแหละมันใช้ลงคลองใหญ่มันสามารถออกไปได้ น้ำของพี่น้องในในทะเลสาบก็จะใสสะอาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องได้รับความยินยอมจากพี่น้องโป่งพางทั้งหมดก่อน พี่น้องที่เสียโป่งพางไปพี่น้องต้องได้ผลประโยชน์กลุ่ม ที่พี่น้องเสียไป แล้วพี่น้องต้องสมัครใจกัน ถ้าพี่น้องว่ายังไม่พร้อม ยังไม่สมัครใจก็ต้องชะลอไว้ ผมนี่มาจากตัวแทนของพี่น้องประชาชน ให้ผมไปบีบบังคับพี่น้อง ผมทำไม่ได้เด็ดขาด ผมต้องมาเป็นพวกเดียวกับพี่น้องคิดรวมกัน แปลว่าคนที่มีส่วนได้เสียในทะเลสาบดิ เราต้องมาคิดรวมกันผมนี่เป็นแค่ปีเลี้ยง ถ้าพี่น้องเห็นตรงกันไอ้โซ่โซ่แก หาเยียวยาปะนี่ไอ้โซ่โซ่ช่วยกันคิดว่าเยียวยาหรือให้พี่น้อง เสียสละปลูกฟางแต่พี่น้องต้องมีความสุขกัน พี่น้องต้อง บายใจกัน นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องปลูกฟางไม่ต้องตกใจครับเราคือทีมทีมเดียวกัน เราต้องแก้ปัญหารวมกัน นั่นคือยกตัวอย่างพี่น้องที่เคารพครับ สำหรับวันนี้ผมนี่ ข้อประกาศตรงนี้ครับ ว่าผมจะเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็จะมาช่วยเหลือดูแลพี่น้องเรื่องขยะ เคียงข้างพี่น้องทุกเดือนใครไม่พอผมยินดีสนับสนุนตลอด ให้ขยะมันหมดไปจากเมืองนี้เราไว้ได้ครับให้หมดไปได้ แล้วต่อไปผมจะเอานักข่าวมาทำข่าวว่านี่คือตัวอย่างที่ดีของพี่น้องชาวตำบลหัวเขาและเป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นเพราะวันนี้พี่น้องที่เคารพครับ เรา มารวมกันนะครับ เราสร้างจิตสำนึกเดี๋ยวผมจะไปออกแบบถุงมาให้พี่น้องทุกครัวเรือน ว่าต่อไปนี้เป็นไปได้ไหมเราไม่เอาขยะเข้าบ้านเราสักสักสักชิ้นแหละ นะครับหลังจากเอาขยะออกจากเมืองแล้ว ก็ถือว่าวันนี้การได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยมารวมสิ่งที่ดีๆกับพี่น้อง การได้ถ่ายนี้นะครับผมก็อำนวยอวยพรให้พี่น้องผมทุกคน นะครับจงมีกำลังใจดีๆนะครับสู้กับ แล้วก็ขอให้ความแตกแยก ในประเทศเราให้จบโดยเร็วแตกแยกตามความคิด แตกแยกทางการเมือง นะครับ มันหมดเวลาความขัดแย้งแล้วพี่น้องครับ ผมว่าความรุนแรงไม่เคยแก้ปัญหาให้กับใครในโลกนี้ได้เลย พี่น้องแลสงครามโลกกับจบ โดยการเจรจาครับไม่ใช่จบโดยการยิงต้องฆ่ากัน สุดท้ายเห็นมาหลอกกันมาเท่าไรผลสุดท้ายจบที่เจรจาผลปัญหาของประเทศเรากับผมเชื่อว่าต้องจบโดยการเจรจาก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องผมทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุข มีความเจริญทุกคนมีลูกมีหลานก็ขอให้ลูกหลานของพี่น้องประสบความสำเร็จทุกคนครับขอกราบขอบพระคุณครับ ก็เปิดกิจกรรมนี้นะบัดนี้ครับ วันนี้ถือว่ามาร่วม เป็นมาเป็นประธานในพิธีเปิด พิธีเอาขยะมาแลกไข่ หรือประกาศสงครามกับขยะของตำบลหัวเขานะครับซึ่งเป็นชุมชนที่แออัดพอสมควร นะครับวันนี้ผมถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เป็นตัวอย่างให้กับ ชุมชนระดับประเทศได้เลย นะครับ ตัวผมเองนั้น ประทับใจ ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คิดว่าจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับแต่ที่สำคัญอยากฝากไปถึงพี่น้องทุกชุมชน ว่าถ้าพี่น้องรณรงค์สร้างจิตสำนึก โดยไม่เอาขยะเข้าบ้านเลยนะครับ เราใช้ถุงสักห้าใบ ใส่อาหารสดใส่อาหารแห้งใส่ผัก ใส่อะไรก็แล้วแต่ นะครับพอกลับมาบ้านก็ซักถุงเหล่านั้นตากไว้เอาไว้ใช้ต่อไป ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนไม่เอาขยะเข้าบ้านก็จะไม่มีขยะในชุมชนอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับเพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าเราช่วยกันนะครับเราต้องรักษาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมให้กับชาวสงขลาให้จนได้ครับขอบคุณครับ